สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nonstop Investment ช่องที่จะนำเนื้อหาสาระการลงทุนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น กองทุน ทองคำ เงินแท่ง คริปโต และสินทรัพย์อื่น ๆ ที่น่าสนใจมาเล่าให้เพื่อน ๆ ฟัง เอาละครับ เราไปเข้าเนื้อหาสาระที่น่าสนใจในวันนี้กันดีกว่าครับ
เอาละครับ พอเข้าสู่ช่วงปลายปีแบบนี้เนาะบรรยากาศมันก็จะเอ่อคึกคักเป็นพิเศษหน่อย ทุกคนก็เริ่มนับถอยหลังสู่วันหยุดยาวกันแล้ว แต่ในโลกการลงทุนเนี่ย มันก็มีเรื่องเล่าที่แบบวนกลับมาทุกปีเหมือนกันค่ะ
ครับ บรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลอง
ใช่เลยค่ะ นั่นก็คือ Santa Claus Rally ความเชื่อที่ว่าตลาดหุ้นจะใจดีเป็นพิเศษ แจกของขวัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อือหือ ได้ยินกันบ่อยมากครับ
ได้ยินจนชินเลยค่ะ แต่คำถามจริง ๆ คือ เออมันเป็นแค่ความเชื่อ หรือมันมีกลไกอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังกันแน่คะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยค่ะ
เป็นประเด็นคลาสสิกที่น่าคุยกันมากครับ เพราะมันทดสอบความเชื่อเรื่องประสิทธิภาพของตลาดได้ดีเลย คือก่อนอื่นต้องยอมรับนะคะว่า ในทางสถิติแล้วเนี่ย ปรากฏการณ์นี้มันมันมีอยู่จริงนะ เอ้า มีจริงเหรอคะ
ครับ ถ้าเราไปดูข้อมูลย้อนหลังของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในกรอบเวลาที่แบบสั้นมาก ๆ แคบ ๆ เลยก็คือ ห้า วันทำการสุดท้ายของเดือนธันวาคม
ค่ะ
บวกกับอีก สอง วันแรกของเดือนมกรา
โอ้รวมเป็น เจ็ด วัน
ใช่ครับ รวมเป็น เจ็ด วันนี้เนี่ย โอกาสที่ตลาดจะปิดบวก มีสูงถึงประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ
โห เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่ไม่น้อยเลยนะคะ สูงกว่าการโยนหัวก้อยเยอะเลย
ใช่เลยครับ
แล้วผลตอบแทนโดยเฉลี่ยล่ะคะ มันคุ้มค่ากับความสนใจขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม ผลตอบแทนเฉลี่ยในช่วง เจ็ด วันนั้น จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ครับ
หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์
ครับ ซึ่งถ้ามองแค่ตัวเลขก็อาจจะดูไม่เยอะนะ แต่ว่าการที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆด้วยความน่าจะเป็นที่สูงขนาดนี้เนี่ย ก็ทำให้นักวิเคราะห์พยายามหาคำอธิบายกันว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
นั่นสิคะ พอมีตัวเลขมายืนยันแบบนี้ มันก็ต้องมีคำอธิบายที่มากกว่าแค่บรรยากาศมันดี ใช่ไหมคะ
ครับผม
ทฤษฎีหลักๆ ที่ได้ยินกันบ่อยๆ ก็จะมีเรื่องอารมณ์นักลงทุนที่แฮปปี้ช่วงเทศกาล
ครับ
เงินโบนัสก้อนใหม่ที่ไหลเข้าตลาด หรือว่ากองทุนทำ window dressing แต่งพอร์ตให้สวยก่อนปิดงบอะไรอย่างนี้
ใช่ครับที่พูดถึงกันบ่อย
เรื่องพวกนี้มันฟังดูสมเหตุสมผลนะคะ แต่เอ่อในยุคที่การซื้อขายส่วนใหญ่ทำโดยอัลกอริทึมแล้วเนี่ย อารมณ์ของมนุษย์ยังส่งผลได้มากขนาดนั้นจริงๆหรอคะ
เป็นคำถามที่จี้ใจดำมากเลยครับ ต้องบอกว่าทฤษฎีเหล่านั้นเป็นคำอธิบายที่คลาสสิกนะ แต่พอเจาะลึกลงไปในข้อมูลยุคใหม่ๆ เนี่ย มันก็มีช่องโหว่อยู่เหมือนกัน
อือฮึ
อย่างทฤษฎีเรื่องเงินโบนัส ถ้าเราไปดูเม็ดเงินจากนักลงทุนรายย่อยจริง ๆ ในช่วงเวลาสั้นๆ แค่นั้น มันไม่ได้มีขนาดใหญ่พอที่จะขับเคลื่อนตลาดในภาพรวมได้ขนาดนั้นครับ
อ๋อ อ
ปัจจัยที่นักวิเคราะห์บางกลุ่ม เริ่มให้ความสำคัญมากขึ้น แต่คนทั่วไปอาจจะมองข้ามไป คือสิ่งที่เรียกว่าการขาดหายไปของผู้ขาย หรือ absence of sellers มากกว่าครับ
เดี๋ยวค่ะ การขาดหายไปของผู้ขาย หมายความว่ายังไงคะ คือคนไม่อยากขายหุ้นช่วงปีใหม่เหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แต่เป็นในระดับสถาบันมากกว่า
อ๋อ ระดับสถาบัน
คือช่วงปลายปีเนี่ยผู้จัดการกองทุนใหญ่ ๆ หรือโต๊ะเทรดของวานิชธนกิจส่วนใหญ่เขาจะเอ่อปิดสมุดบัญชีของปีนั้นไปแหละ
ค่ะ
บรรลุเป้าหมายทำกำไรกันไปเรียบร้อย หลายคนก็ลาพักร้อนกันยาวๆทำให้แรงขายหนักๆจากผู้เล่นรายใหญ่ในตลาดมันหายไปอย่างมีนัยสำคัญเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าฝั่งที่คอยกดราคา ไว้มันมันหายไปชั่วคราว
ถูกต้องครับ เพราะแรงขายเบาบางลง แค่มีแรงซื้อตามปกติ หรือแรงซื้อจากรายย่อยที่เข้ามาบ้างนิดหน่อย มันก็ง่ายที่จะดันให้ดัชนีขยับขึ้นได้แล้วครับ
ตลาดเลยลอยตัวขึ้นได้ง่ายกว่าปกติ แล้วเรื่อง Window Dressing ที่ว่าล่ะคะ อันนี้มีผลมากน้อยแค่ไหน
Window Dressing มีผลจริงครับ แต่ต้องเข้าใจว่ามันเป็นเกมระยะสั้นมากๆ
ค่ะ
คือการที่กองทุนอาจจะเข้าซื้อหุ้นที่ทำผลงานได้ดีในปีนั้นๆ เพื่อให้ตอนสรุปพอร์ตสิ้นปีออกมาโชว์ผู้ถือหน่วยได้ว่า นี่ไงเราถือหุ้นผู้ชนะอยู่นะ
อ๋อ ให้พอร์ตดูสวย
ใช่ครับ ซึ่งมันอาจจะช่วยดันราคาหุ้นบางตัวขึ้นไปได้อีกนิดหน่อยในช่วงท้ายปี แต่พอเปิดปีใหม่มาเอฟเฟกต์นี้มันก็จางหายไปอย่างรวดเร็ว
ๆ พอได้ยินแบบนี้แล้วมันทำให้ดิฉันรู้สึกว่าแรลลี่นี้มันอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่คิดนะคะ
ครับ
เหมือนเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากสุญญากาศทางเทคนิคมากกว่าจะมาจากพื้นฐานเศรษฐกิจจริง ๆ แล้วแบบนี้นักลงทุนควรจะเข้าไปยุ่งกับมันจริง ๆ เหรอคะ มันฟังดูเหมือนการเดิมพันกับความผิดปกติของตลาดมากกว่าการลงทุนนะ
ถูกต้องเลยครับ นี่คือหัวใจของเรื่องนี้เลย
ค่ะ
ปรากฏการณ์แบบนี้ในทางวิชาการเขาเรียกว่า calendar anomaly หรือความผิดปกติของตลาดที่เกิดขึ้นตามปฏิทิน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ท้าทายทฤษฎีตลาดมีประสิทธิภาพ ที่บอกว่าข้อมูลทุกอย่างควรจะสะท้อนอยู่ในราคาไปหมดแล้ว
อือฮึ
การมีอยู่ของ Santa Claus Rally เนี่ยชี้ให้เห็นว่าตลาดยังมีความไร้ประสิทธิภาพซ่อนอยู่ และมันไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเหตุผล ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่คือจุดที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องหาเงิน หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ใน เจ็ด วัน แต่มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับจิตวิทยาแล้วก็โครงสร้างของตลาดด้วย
ใช่ครับ
แล้วในเมื่อเรารู้แล้วว่ามันอาจจะมีความเอ่อกลวงๆอยู่ข้างใน กลยุทธ์ที่เหมาะสมในการรับมือกับมัน ควรจะเป็นยังไงคะ คือการพูดว่าลงทุนระยะยาวสิ มันอาจจะดูเป็นคำตอบที่ถูกต้องเสมอ แต่ในบริบทนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่คะ
การที่เราแนะนำให้มองระยะยาวในบริบทนี้ ไม่ใช่แค่การพูดตามตำรานะครับ แต่มันคือการยอมรับความจริงว่า ปรากฏการณ์นี้มันเป็นสัญญาณรบกวน หรือ noise ระยะสั้นเท่านั้น
เป็นแค่ noise
ครับสำหรับคนที่ลงทุนแบบ ดี ซี เอ สะสมกองทุนดัชนีไปเรื่อย ๆ อยู่แล้ว ก็แค่ทำต่อไปตามแผนเดิม ไม่จำเป็นต้องพยายามอัดฉีดเงินเพิ่มเข้าไป เพื่อไล่ตามแรลลี่สั้นๆนี้เลย
อือฮึ
เพราะเป้าหมายของเราคือการเติบโตไปพร้อมกับมูลค่าที่แท้จริงของธุรกิจในระยะยาว ไม่ใช่การพยายามจับจังหวะจากความผิดปกติทางเทคนิคที่เกิดขึ้นแค่ปีละ เจ็ด วันครับ
แล้วถ้าถ้ามีคนอยากจะลองล่ะคะ ไม่ได้หวังรวยนะ แต่อยากจะลองศึกษาปรากฏการณ์นี้ด้วยเงินจริง ๆ เพื่อให้เข้าใจ dynamics ของตลาดมากขึ้น ควรจะมองมันในมุมไหนดี
ค่าเล่าเรียนไม่ใช่การลงทุน
ค่าเล่าเรียน
ครับ สิ่งที่ต้องทำคือ หนึ่ง. ใช้เงินจำนวนน้อยมาก ๆ ที่พร้อมจะเสียไปได้โดยไม่เดือดร้อน
ค่ะ
สอง. แทนที่จะเลือกหุ้นรายตัว ซึ่งมีความเสี่ยงเฉพาะตัวสูงมาก ให้เลือกลงทุนใน อี ที เอฟ ของดัชนีตลาดแทน อย่างเช่น เอส พี วาย ที่อ้างอิง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย
อ๋อ เพราะเรากำลังเดิมพันกับปรากฏการณ์ของตลาดไม่ใช่หุ้น
ถูกต้องครับ และ สาม ซึ่งสำคัญที่สุด คือต้องมีวินัยในการเข้าออกที่ชัดเจนตามกรอบเวลาของมันเป๊ะๆ
อือหือ
คือซื้อตอนไหน ขายตอนไหน ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นกำไรหรือขาดทุนก็ตาม เพื่อให้การทดลองมันจบสมบูรณ์ในตัวเองครับ
เป็นการมองที่ชัดเจนมากเลยค่ะ คือแยกให้ออกระหว่างการลงทุนกับการทดลอง โอเค สำหรับคนส่วนใหญ่คืออยู่เฉยๆ ตามแผนเดิมไป
ครับผม
แต่ถ้ามีคนอยากจะเล่นกับธีมนี้จริง ๆ ล่ะคะ นอกเหนือจากซื้อดัชนีแล้ว การเจาะจงไปที่หุ้นกลุ่มค้าปลีก หรือกลุ่มท่องเที่ยวที่มักจะถูกพูดถึงในช่วงนี้ มันมีความเสี่ยงที่ต่างออกไปยังไงบ้างคะ มันฉลาดกว่าหรือแค่เสี่ยงกว่ากันแน่
แค่เสี่ยงกว่าแน่นอนครับ
จริงเหรอคะ
จริงครับ เพราะมันคือการวางเดิมพันซ้อนกัน สอง ชั้น ชั้นแรกคือ คุณเดิมพันว่า Santa Claus Rally จะเกิดขึ้นในปีนี้
ค่ะ
และชั้นที่ สอง คือ คุณเดิมพันว่าหุ้นที่คุณเลือกจะเป็นผู้ชนะในกลุ่มนั้นๆ ซึ่งมันเพิ่มความไม่แน่นอนเข้าไปอีกมหาศาลเลยครับ
ขยายความหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมมันถึงเสี่ยงขึ้นขนาดนั้น
ได้ครับ สมมุติว่าปีนี้ Santa Claus Rally เกิดขึ้นจริง ดัชนีบวกไป หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่หุ้นห้างสรรพสินค้าที่คุณซื้ออาจจะติดลบก็ได้ เพราะมีข่าวออกมาว่ายอดขายช่วง Black Friday ต่ำกว่าที่คาดการไว้
อ๋อ
หรือหุ้นสายการบินที่คุณซื้ออาจจะร่วงเพราะมีพายุหิมะเข้าพอดีช่วงคริสต์มาส การเลือกหุ้นรายตัวมันเป็นการเอาปัจจัยเฉพาะของบริษัทนั้นๆ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งมันอยู่นอกเหนือจากปรากฏการณ์ภาพรวมของตลาด
อือหือ
สิ่งที่ต้องระวังคือ ตลาดมักจะ priced in หรือรับรู้ความคาดหวังเรื่องยอดขายช่วงเทศกาลเข้าไปในราคาหุ้นกลุ่มนี้ล่วงหน้าไปแล้วด้วยซ้ำครับ
หมายความว่าต่อให้ยอดขายดีจริง ๆ แต่ถ้ามันไม่ดีกว่าที่ตลาดคาดไว้ ราคาหุ้นก็อาจจะไม่ไปไหนหรืออาจจะลงด้วยซ้ำ
ถูกต้องครับ นั่นคือเกมของการเลือกหุ้นรายตัวเลย
โห
ดังนั้นถ้าจะลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้จริง ๆ ต้องมองข้ามเรื่องเทศกาลไปเลย แล้วกลับไปที่คำถามพื้นฐานว่า ธุรกิจนี้มีปัจจัยพื้นฐานแข็งแกร่งพอที่จะเติบโตในระยะยาวหรือไม่ อย่าตัดสินใจซื้อเพียงเพราะว่าเป็นธีมตามกระแสเทศกาลเด็ดขาด
เป็นข้อเตือนสติที่ดีมากค่ะ ยอมรับเลยว่าดิฉันเองก็เคยเกือบจะโดดเข้าไปซื้อหุ้นตามธีมคริสต์มาสเหมือนกัน มันอดใจยากจริง ๆ นะคะ
ครับ มันเย้ายวนครับ
พอพูดถึงเรื่องนี้ มันทำให้นึกถึงนักลงทุนรุ่นใหม่ ๆ ที่อาจจะยังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่ พวกเขาอาจจะตื่นเต้นกับเรื่องแบบนี้ได้ง่ายกว่าเราด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
ประเด็นเรื่องการแนะนำให้เริ่มจาก paper trading หรือบัญชีจำลองก็น่าสนใจค่ะ แต่การทำแบบนั้นมันอาจจะทำให้เขาได้เรียนรู้เรื่องความเจ็บปวดจากการขาดทุนจริง ๆ เราจะสร้างสมดุลระหว่างความปลอดภัยกับการเรียนรู้จากประสบการณ์จริงได้อย่างไรคะ
อืม เป็นประเด็นที่ต้องคุยกันอย่างจริงจังเลยครับ ผมมองว่า paper trading เป็นเหมือนสนาม drive golf นะ
อ๋อ
มันช่วยให้เราฝึกวงสวิงได้โดยไม่ต้องกดดัน แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องออกรอบจริง เพื่อเรียนรู้การเล่นภายใต้ความกดดันจริงๆ
จริงด้วยค่ะ
ดังนั้นคำตอบอาจจะอยู่ที่การจัดการขนาดหรือ position sizing มากกว่าครับ แทนที่จะเริ่มด้วยเงินศูนย์ในบัญชีจำลอง ให้เริ่มด้วยเงินจริงจำนวนน้อยมากๆ
ค่ะ
เป็นเงินเย็นที่ถึงหายไปก็ไม่กระทบชีวิตอาจจะแค่หลักร้อย หรือหลักพันบาท
เพื่อให้ได้สัมผัสกับอารมณ์ความรู้สึกของการลงทุนจริง
ใช่ครับ เพื่อให้ได้เรียนรู้ที่จะควบคุมความโลภและความกลัวของตัวเอง ซึ่งเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดในการลงทุนเลย
ๆ อืม
การขาดทุนเงิน ห้าร้อย บาทจริง ๆ มันสอนอะไรเราได้มากกว่าการกำไร ห้าหมื่น บาทในเกมจำลองเยอะครับ
เห็นภาพเลยค่ะ
และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องย้ำกับพวกเขาเสมอว่าเป้าหมายในช่วงแรกไม่ใช่การทำกำไร แต่คือการอยู่รอดและการเรียนรู้ให้ได้นานที่สุดในสนามจริง
ค่ะ
อย่าคาดหวังว่าจะรวยจากเงินก้อนแรก แต่จงคาดหวังว่าจะได้บทเรียนที่คุ้มค่ากลับไปครับ
สุดยอดเลยค่ะ เป็นการเปลี่ยนมุมมองจากการหาเงิน เป็นการซื้อประสบการณ์ ซึ่งมีคุณค่ามากกว่าในระยะยาว
ครับผม
ก้อนขอสรุปสิ่งที่เราคุยกันในวันนี้หน่อยนะคะ หนึ่ง. Santa Claus Rally มีอยู่จริงในทางสถิติ แต่เบื้องหลังมันอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่คิด
ครับ
มันเกิดจากสภาวะทางเทคนิคอย่างการขาดแรงขายมากกว่าปัจจัยพื้นฐาน
สอง. ดังนั้นสำหรับนักลงทุนระยะยาวส่วนใหญ่ มันเป็นแค่ noise ที่ควรจะปล่อยผ่านไปตามแผนการลงทุนเดิม
อือหือ สาม. หากอยากจะทดลองเพื่อการเรียนรู้ ต้องทำด้วยเงินจำนวนน้อย มีวินัย และเข้าใจว่ามันคือการทดลองไม่ใช่การลงทุน
สำคัญมากครับ
และสุดท้าย การเดิมพันกับหุ้นรายกลุ่มตามธีมเทศกาลนั้น เพิ่มความเสี่ยงขึ้นไปอีกขั้น และสำหรับนักลงทุนมือใหม่ ควรโฟกัสที่การเรียนรู้และควบคุมอารมณ์ด้วยเงินจำนวนน้อยๆ มากกว่าการทำกำไรค่ะ
ครบถ้วนมากครับ และผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดด้วยทุกคนได้กลับไปพิจารณากันต่อนะครับ
ได้เลยค่ะ
วันนี้เราเจาะลึกความผิดปกติของตลาดที่เกิดขึ้นในเดือนธันวาคม สิ่งนี้นำไปสู่คำถามที่ใหญ่กว่านั้นคือ นอกจากปัจจัยนี้แล้ว ยังมีรูปแบบวัฏจักรหรือฤดูกาลอื่น ๆ ในตลาดอีกหรือไม่ และที่สำคัญกว่านั้นคือ เราควรจะให้น้ำหนักกับรูปแบบทางสถิติเหล่านี้มากน้อยแค่ไหน เมื่อเทียบกับคุณค่าพื้นฐานที่แท้จริงของสินทรัพย์ที่เรากำลังจะเข้าไปลงทุนครับ
ถูกใจเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่อง Nonstop Investments เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา หุ้นสินทรัพย์หน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามกันนะครับ และนอกจากนี้หากคุณสนใจในการลงทุนผ่านแอปพลิเคชัน Dime หรือ Webull สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อรับสิทธิพิเศษ และหุ้นฟรีได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ครับ